สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เราก็จะมาปล่อยนะคะ เจ้าบุญรอดค่ะ ปล่อยให้เขาคืนสู่ธรรมชาตินะคะ ก็น่าจะหาแหล่งน้ำตรงนี้ก็จะเป็นป่านะคะ ของพระอาจารย์ค่ะ ก็น่าจะกว้างใหญ่ไพศาลมากค่ะ แม่ผู้ใหญ่ก็เลยถึงเลือกที่นี่นะคะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นที่ปลอดภัยสำหรับเขาด้วย นี่ค่ะ มีโขดหินมีป่าข้างในนะคะ กว้างเป็นร้อยไร่นู่นล่ะค่ะ มีน้ำไหมคะพี่ อ๋อพอดีเลยเนาะ แล้วข้างหน้าจะเป็นอะไรล่ะคะนั่น อ๋อ อันนี้มันเป็นสวนของพระอาจารย์ทั้งหมดนะคะ มันไม่ใช่ของใครหรอก พ่อทำไมไม่เอาไอ้น้ำให้เพื่อนเนี่ยกินได้ค่ะ เอาไปลูบหลังเพื่อนแน่นอนก่อนละปล่อย นี่นะคะ พ่อผู้ใหญ่ก็จะเอาน้ำรดหลังเพื่อนนะคะ บุญรอด นี่นะจ๊ะบุญรอดนะคะ บุญรอด เอ้ยกินแล้วฮะนะ คุณพี่เพื่อนก็กินได้
กิน ไปเลย
ขอพระเจ้าปลอดภัยเด้อบุญรอดเด้อแบบนี้นะ แม่ปล่อยคืนเจ้าสู่ธรรมศาสตร์ละจ้ะ
ไป ในวันคล้ายวันเกิดแม่เด้อไป
อาบน้ำเพื่อเพิ่นซะ เพิ่นก็ดีใจนะคะผู้บุญรอดกะ เพิ่นได้ไปแล้วเด้เนาะค่ะเนาะ พี่จะปล่อยลงน้ำเลยบ่
บ่ไม่ใช่ต่อน้ำเนาะ
ค่ะบุญรอดเป็นเต่าบกนะคะ จ้ะปล่อยเลยค่ะคุณพี่
ไม่ใช่ปล่อย
เดี๋ยวเขาจะเดินไปได้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอาไปเลยค่ะ หนูจะไปทางไหนก็เลือกเอาเลยนะคะตามสบายเลย บุญรอดไม่ไปซะแล้วพี่ เขาถอยด้วย อ้าวทำไมเดินมาหาแม่ล่ะลูก เขาน่าจะอยู่กับเราจนชินละ เดี๋ยวเราก็รอดูนะคะว่าเขาจะไปทางไหน มันก็น่าจะร้อนนะพี่ ขอให้เจ้านะคะ ไปสู่สุขไปอยู่นู่นล่ะค่ะ ไปอยู่โลกของเต่านะคะ แม่ก็ปล่อยให้หนูเป็นอิสระแล้วเด้อบุญรอดเด้อ เจ้าจะไปทางไหนก็ตามสบายนะคะคราวนี้แม่ผู้ใหญ่ก็ มาปล่อยให้เจ้าคืนสู่ธรรมชาติแล้วนะคะ เลือกเอาเลยค่ะ เลือกเอาเลยค่ะ บุญรอดจะไปทางไหน
ร้อยไร่พุ่นเด้อ
ที่ตรงนี้เป็นร้อยไร่พันไร่นะคะ แล้วก็
FC คงจะได้ยิน
แม่ผู้ใหญ่ก็คิดว่าเขาจะปลอดภัยค่ะ เพราะว่าตรงนี้ก็คือเป็นที่ของพระอาจารย์นะคะ
หลวงปู่แบน
ค่ะหลวงปู่แบนนะคะ งานไปแล้วเพื่อนได้ฟังคำนี้จากแม่ผู้ใหญ่นะคะ
ไปเลยปลอดภัยเด้
ปลอดภัยเลยนะคะ
อ
บุญรอด เข้าสู่ดงเลยค่ะนุ่น จะเป็นดงพงไพรของหนูนะคะ นี่ค่ะ บุญรอดก็ไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ เขาก็จะเลือกไปแล้วนะคะเพราะผู้ใหญ่ก็เดินออกมาก็ได้ค่ะพี่ เดี๋ยวเราจะคอยดูห่างๆนะคะ ขอให้คุณแม่พบแต่เจอสิ่งดีๆนะคะ บุญรอด ขอให้บุญรอดจงไป มีความสุขในสิ่งที่ บุญรอดนะคะ เคยอยู่มานะคะ ชีวิต แบบปกติของบุญรอดนะคะ ถ้าอยู่กับแม่ก็จะได้อยู่ที่เดิม ถ้าหนูจะ มาแบบนี้ก็จะเป็นธรรมชาติที่สุดแล้ว นะคะ บุญรอดก็จะเดินไปแล้วนะคะ แล้วก็คอยดูเขานะคะ ว่าเขาจะไปยังไงประมาณนี้ เดี๋ยวแม่ก็จะดู คอยดูห่างๆนะคะ ไปแล้วค่ะ บุญรอดไปแล้ว อิสระเขาแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ FC ทุกท่านค่ะที่ช่วย กดติดตามให้ช่องพ่อนิ่มกกอกนะคะ เราก็จะคอยดูบุญรอดห่างๆนะคะ เขาก็ไปแล้วค่ะ อิสระของเขานะคะนี่ก็คือแบบ เขาจะเข้าสู่ธรรมชาติแล้วจ้ะ เขาก็จะไปช้าอยู่นะคะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วค่ะเข้าดงวังหวังเลยนะคะไม่หันมามองแม่ผู้ใหญ่เลยค่ะ อุ้ยพ่อ เขาจะแอบ เขาจะฝังตัวแล้วนะคะพี่ นั่นไงบุญรอดฉลาดมากเลย ใครก็ไม่เห็นเขาง่ายๆหรอกค่ะพี่คราวนี้นะ เห็นไหมเขาจะแอบเขาจะเข้าไปอยู่ในหญ้าแล้วนะคะพี่
อืม ฉลาด
นะคะฉลาดมากเลยค่ะ บุญรอดจะเพิ่นจะเข้าไปอยู่ในใบตองนะคะ FC เพิ่นจะอำพรางตัวแล้วค่ะตอนนี้ นอนแล้วนะคะบุญรอดก็จะเข้าไปนอนอยู่ในกอหญ้าค่ะนั่นน่ะ
มันร้อน ปิดไว้ตัว จบคลิปเลยบ่
ก็น่าจะร้อนละค่ะพี่ ค่ะแม่ผู้ใหญ่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บุญรอดก็เข้าหญ้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ